สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin ในช่วงนี้นะครับ เข้ามาอยู่ในโซนความโลภกันแบบเต็มๆแล้วนะ ถ้าเราสังเกตเนี่ย คนที่อยากจะขายของออกมาเนี่ยมีน้อยมากเลยแรงในการเทขายมีน้อยมากนะครับในฝั่งของ bitcoin หลักๆนะครับ ซึ่งทำให้ฝั่งของ Fear and Greed Index เนี่ยตอนนี้ปรับตัวสูงขึ้นมาประมาณ 70 กว่านะครับ แล้วก็มีการ record นะว่าการปรับตัวขึ้นมารอบนี้สูงสุดในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับ รวมถึงข่าวสารที่จะมาอัปเดตเพื่อนๆวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในฝั่งเทคนิคด้วย ในฝั่งทองคำ bitcoin แล้วก็ในฝั่งคริปโตเคอเรนซีภาพรวมด้วย ก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องนะ รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวรีบดูในคลิปครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับ และใครอยากเข้ามาคุยต่อในไลฟ์แชท Discord Telegram นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต direction การเทรดนะครับแบบ Real Time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะฮะตอนนี้ในฝั่งของ Crypto Bubble นั้นเพื่อนภาพรวมเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมานะในบางตัวที่ไม่ได้มีการขึ้นมาเมื่อประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับก่อนอันนี้หรือว่าเราไม่เห็นมาก่อนนะครับอย่างเช่นเค้กเนี้ย ปรับตัวขึ้นมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์EGLD นะครับขึ้นมา 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ IMX ขึ้นมาประมาณ 30% ซึ่งตอนนี้เข้ามาอยู่ในโซนความโลภกันแบบเต็มๆละถ้าดูในฝั่งของ Fear and Greed Index เนี่ย70ละนะครับตอนนี้70เนาะแล้วก็มีการ record ล่าสุดนะครับว่า Fear and Greed Index เนี่ยทำจุดสูงสุดในรอบ 2 ปีนะเพื่อนซึ่งโซนนี้เราอาจจะโดนความโลภนะของตลาดเนี่ยดูดเข้าไปได้คำนวณความเสี่ยงให้ดีนะครับแล้วก็คำนวณ เม็ดเงินที่จะวางในแต่ละไม้ให้ดีนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันจะมีจังหวะแบบว่าเฮ้ย ตอนแรกคำนวณไม่10ใช่ไหมเราอาจจะอยากเข้ามากกว่าเพราะว่ามันมีความโลภเยอะใช่ไหมเราอาจจะใส่ไป40อะไรเงี้ยดังนั้นมันก็จะเกิดลักษณะของการ overtrade เกิดขึ้นนะครับคำนวณกันให้ดีแล้วก็ control ตัวเองให้ดีนะครับคราวนี้ในฝั่งของ ตัวเลข non farm นะครับออกมาเนี่ย แย่กว่าที่คาดการณ์นะครับในรอบนี้แล้วก็ในฝั่งของโพล ของการปรับขึ้นดอกคงดอกนะตอนนี้ยังพุ่งไปที่การคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับแล้วก็ อีกประมาณ38วันเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเฟดเนี่ยก็คิดว่ารอบหน้าน่าจะมีการคงดอกเบี้ยไว้เช่นกันแต่อาจจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นจากในฝั่งของดอลลาร์ในฝั่งของทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเนาะว่ารอบหน้าจะเป็นยังไงนะครับคราวนี้ในฝั่งของบ้านเรานะครับทาง นายกเนาะก็ได้มีการประกาศว่า10พฤศจิกายนนี้จะมีข้อสรุปในฝั่งของการแจกเงินดิจิตอลนะครับแล้วก็ตอนนี้เทรนด์ในฝั่งของคริปโต bitcoin ทางฝั่งเหรียญบ้านเราเนี่ยก็เริ่มปรับตัวบวกขึ้นมาแล้วเนาะก็อาจจะไม่พูดชื่อแล้วกันเพื่อนๆน่าจะมีการติดตามกันอยู่แล้วนะครับ ในฝั่งของคุณแซมแบงค์แมนฟรีดนะครับล่าสุดนะ มีมติเอกฉันท์นะฮะจากคณะลูกขุนนะมีการตัดสินคุณแซมแบงค์แมนฟรีดเนี่ยกระทำความผิดนะครับทั้งหมดเนี่ย7ข้อหาแล้วก็เตรียมฟังศาลตัดสินวันที่ 28 มีนาคมนี้นะครับที่จะถึงนี้เนาะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันส่วนตัวก็ผมก็มีเงินติดอยู่ในฝั่งของ FTX เหมือนกันนะครับเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันนะฮะก่อนที่เริ่มในฝั่งเทคนิคกันเนาะตอนนี้กิจกรรม ของทางฝั่ง okx เนาะก็มีการแจกนะครับตัว ของรางวัลต่างๆ จากการที่เพื่อนๆเข้าไป spin นะครับจากตัวหน้า landing page ด้านล่างสำหรับ new user สามารถเข้าไปแจมกันได้ ก็จะมี iPhone 15 นะครับมี USDT ด้วยแล้วก็ในฝั่งของพวก contract voucher เพื่อนๆสามารถเข้าไป spin แล้วก็นำมาเทรดในตลาดจริงได้นะครับซึ่งถ้าเราทำการเทรด volume ถึง 5,000 ก็จะสามารถ spin ได้ 1 ครั้งก็ไล่ลงมาเลยตาม condition ตรงนี้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปแจมกันแล้วกันสำหรับ new user เนาะในฝั่งของ XM นะฮะ XM ก็จะมีการแจกนะฮะในฝั่งของตัวเงินที่เพื่อนสามารถนำไปเทรดก่อนได้นะประมาณ 30 เหรียญนะครับสำหรับ new user เช่นกันก็สามารถ register ผ่านลิงก์ของลองทุนได้เช่นกันเนาะสำหรับการเทรดทองนะครับก็ถือว่าเป็นการ support เราด้วยนะครับใน way หนึ่งนะของวันนี้มาดูกันในฝั่งเทคนิคกันบ้างนะครับ Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาที่ 35,100 นะตอนนี้เนาะแล้วก็ภาพ day เนี่ย <coughs> มีแรงดึงกลับขึ้นมา หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะเพื่อนมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้น ท่านเพื่อนลองดูเนาะราคาปรับตัว break high ขึ้นไปมี divergence เกิดขึ้น ซึ่ง divergence เนี่ยเป็นหนึ่งสัญญาณเฉยๆที่บ่งบอกว่าราคาจากการปรับตัวขึ้นมาเป็น up trend เนี่ยอาจจะมีการ sideway หรือว่าจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันดูเหมือนจะออกข้าง sideway แล้วก็ไม่ยอมย่อ 0.382 ด้วยนะ 38.2 ไม่ยอมย่อนะเพื่อน เพราะว่าเหมือนคนที่ถือมาเนี่ยถ้าดูตาม record เนี่ยไม่ยอมขายนะครับ บาง wallet เนี่ยถือกันมา 3-4 ปีนะครับก่อนหน้านี้นะก็ไม่ขายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การย่อมันก็เลยอาจจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่าจะย่อหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ทำการ DCA มาเรื่อยๆอยู่แล้ว เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูพอร์ตด้วยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดมันไม่ย่อเนี่ยมันปรับตัวขึ้นต่อเลยเนี่ยมันก็ยังไม่น่าจะยังไม่จบ wave ชุดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าจะจบเนี่ยการ confirm อันแรกเลยก็คือแถวประมาณ 0.382 นะครับ ส่วนตัวคิดว่า น่าจะมีการย่อบ้างแหละนะครับ แล้วการย่อตรงนี้น่าจะย่อไม่แรง แล้วซึ่งย่อไม่แรงเนี่ยอาจจะบ่งบอกถึงลักษณะของ wave 4ตรงนี้นะครับ wave 4ตรงนี้ที่จะขึ้น 5 ต่อ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน ส่วนตัวเนี่ยในฝั่ง future เนี่ยผมยังรอเก็บของอยู่นะ รอเก็บสัญญานะครับ เพราะว่ามีการเปิดด้านล่างมาใช่ไหมก็เคลียร์ไปละ เคลียร์กันไปค่อนข้างเร็วเลยรอบนี้นะครับ เพราะคิดว่าน่าจะมีการ swing sideway นะครับ ออกข้างไปก่อนนะ แต่ดันปรับตัวเบรกขึ้นมาเลยนะครับอ่ะคราวนี้ในฝั่ง spot เราถือกันอยู่ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในฝั่งของตัวแนวต้านแนวนอนกันบ้างนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่มี divergence เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าน่าจะมีการย่อเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยแถวประมาณ 32,000 กว่าๆก็เป็นตัวแนวต้านก่อนหน้าเขาที่ทำการเบรกขึ้นมานะครับยังมองเหมือนเดิมนะเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวตรงนี้ยังมองเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะต้องรอดูว่าถ้าเกิดมันเบรกขึ้นไปเลยเนี่ยแรง เทขายจากด้านบนเนี่ยมันจะมีเยอะหรือเปล่าซึ่งแถวโซนนี้เป็นโซนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ 39,500 39,700 จนถึงประมาณ 42,800 นะซึ่งเป็น แนวต้านก่อนหน้าของเขานะครับเป็นโซนเขาเรียกว่าโซน supply zone แล้วกันที่น่าจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ก็ตึงๆนั้นเพื่อนแถวประมาณ 35,100 ก็ขึ้นมาแบบแข็งปักเลยแรงเทขายก็น้อยนะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว time frame day กันบ้างถ้าเรามองจากตัว SMC ในการเทรดเนาะซึ่งตัว high รอบนี้มันยังไม่เกิดเพราะว่า high มันจะเกิดเนี่ยมันต้องมีการย่อ 38 ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ย่อลงมาเลยนะซึ่งถ้าไม่ย่อเนี่ยมันเหมือนชุดเนี้ย ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะแต่ low มันเกิดขึ้นละ low มันเกิดขึ้นละก็คือแถวประมาณ 25,000 ก็คือ low เก่านั่นแหละไม่ควรหลุดนะครับแล้วก็มี internal แถวประมาณ 26,000นะฮะซึ่งจุดนี้ก็ไม่ควรหลุดเหมือนกันถ้าหลุดเนี่ยเทรนจะเปลี่ยนเลยนะครับไม่ต้องรอถึง low ก็ได้หลุดตรงนี้ก็เทรนเปลี่ยนละนะครับแล้วก็จะมีในพวกแนว demand ต่างๆแถวประมาณ266แล้วก็แถวประมาณ285นะฮะก็จะมี BOS ที่เป็น high เก่าของเขาที่เบรกขึ้นมาก็แถวประมาณ318นะครับตรงช่วงนั้นก็จะเป็นจุด peak นะของXRP ตอนช่วงที่มีการตัดสินนะครับของศาลเนาะก็เป็น peak แล้วก็ drop ลงมานะครับซึ่งโครงสร้างในฝั่ง SMC ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันส่วนตัวเนี่ย ผมรอการย่อแล้วก็รอเปิด position ในฝั่งของพวก altcoin ด้วยที่เรามอนิเตอร์กันนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตเพื่อนๆใน Discord กันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Trend Line กันบ้าง Trend Line เนี่ยกลับเข้ามาในโซนริมโซนเดิมเลยนะซึ่งโซนริมตรงนี้ก็มีแนวรับเดิมเลยนะครับมันราคามันยังไม่ได้ปรับตัวไปเยอะเท่าไหร่นะตอนนี้นะก็อยู่แถวประมาณ 32,300 นะครับแล้วก็ด้านบนที่เป็นต้าน trend line ของเขาอยู่แถวประมาณ 36,000 อ่ะ 35,000 36,000 แถวนี้เนาะซึ่งถ้ามันวิ่ง drop ลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ เขาเรียกว่า match กันทั้งทางฝั่ง Fibo ทั้งฝั่งของ trend line ทางฝั่งของแนวรับ horizontal line นะครับทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก่อนอันนี้มันเบรกหลุดลงมาใช่ไหมตอนนี้ดึงกลับขึ้นมาเล่นได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันในการโซนนี้เนาะผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะดูโซนนี้เหมือนกันนะฮะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งตลาดภาพรวมอื่นกันบ้างนะครับดาวโจนส์เป็นไงบ้าง ดึงกลับขึ้นมา200จุดนะครับ NASDAQ นะครับ180 จุดโดยประมาณนะครับ น้ำมันนะฮะน้ำมันก็ยังสวิงอยู่เนาะยังสวิงอยู่เนาะลบไป 2% นะครับถ้าเพื่อนสังเกตเนี่ยพวก NASDAQ ดาวโจนส์เนี่ยเปิด gap หมดเลยนะเปิด gap มาหลายวันละนะ1 2 3นะซึ่ง gap พวกนี้เป็น การบ่งบอกถึงแรงที่ค่อนข้างดีว่าเฮ้ยมีการ confirm ในการขึ้นต่อ พรุ่งนี้ตลาดเปิดก็ปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับหมายความว่าเหมือนคนที่เข้ามาในวันพรุ่งนี้เนี่ยสามารถเขาเรียกว่ายอมซื้อแล้วกันในราคาที่มันแพงกว่าปกติขึ้นไปอีกได้นะครับอันนี้คือการเปิด gap นะเขาในฝั่งของ DXY นะครับโดนเทขายนะดิ่งทะลุลงมาแล้วนะดิ่งทะลุตัวแนวรับสำคัญลงมาละแถวประมาณ105นะครับซึ่งตรงนี้เป็นการ confirm นั้นเพื่อนก็จะมีแนวรับถัดไปก็ที่เป็น demand zone แถวประมาณ103แนวคิดน่าจะมีการปรับตัว drop ลงไปได้นะครับซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นจังหวะในการทยอยเก็บในฝั่งดอลลาร์อีกทีหนึ่งนะฮะในฝั่งของทองคำเป็นไงบ้างนะครับเพื่อนทองคำเนี่ยถ้าเราดูเนาะ วันนี้วันอาทิตย์นะทองคำไม่ได้เปิดนะดาวโจนส์ NASDAQ ก็ยังไม่ได้เปิดนะวันอาทิตย์นะครับก็ อาจจะต้องรอจบภาพ week ไปแล้วเนาะเดี๋ยวดูว่าภาพ week เป็นยังไงนะครับส่วนตัวก็หาจังหวะในการเทรดทองอยู่นะครับซึ่ง week นี้เนี่ยเป็น week ที่มีการย่อลงมาแล้วก็ย่อไม่แรงด้วยไม่เกิดสัญญาณตัว bullish engulfing นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดทองคำเนี่ยภาพ week ย่อลงไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์เนาะ landing ลงไปเบาๆเนี่ยแล้วค่อยขึ้นต่อเนี่ยอันนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆนะก็เดี๋ยวหาจังหวะในการโฟกัสฝั่ง long กันนะครับในฝั่งทองคำถ้าดูภาพ day เนี่ยเพื่อนภาพ day ก็จะมีแนวรับที่เป็นกล่องขาวตรงนี้นะครับแถวประมาณ 1950 เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญเป็น demand zone นะครับไม่ควรหลุดนะเพื่อนเพราะว่ามันทำการเบรกมาก่อนหน้านี้เห็นไหมเบรกยอดนี้ยอดนี้นะครับแล้วก็ยอดก่อนหน้านี้ก็สามารถยืนได้แถวโซนนี้ดังนั้นเนี่ยโซนนี้แนวนอนมีค่อนข้างสำคัญเลยในฝั่งทองคำนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตกันเพื่อนๆสามารถเข้าไปแจมกันในฝั่ง Discord ได้เนาะก็จะมีห้อง XM นะฮะ XM Signal นะครับที่เพื่อนสามารถเข้ามาแจมถึง direction การเทรดกันได้ก็จะมี โปรในการเทรดด้วยนะอย่าง พี่สตางค์นะครับก็มีการเทรดทองด้วยกันอยู่นะครับก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆเพื่อนสามารถเข้ามาแจมกันได้แล้วก็เข้ามาเกาะ XM UID ในนี้นะครับใน XM Member นะก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศเพื่อนๆสามารถเข้าไปแจมกันนะครับคราวนี้เราย้อนกลับมาในฝั่งของ Cryptocurrency Bitcoin กันบ้างนะครับ เมื่อกี้ที่บอกเพื่อนไปว่าผมรอจังหวะการย่ออยู่หลายคนน่าจะรอการย่อเหมือนกันนะครับซึ่งการที่เราเข้าไป entry ในฝั่งขา long นะครับตอนนี้เลยเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงเพราะว่า risk เนี่ยมันไม่เหมือนด้านล่างนะ risk ด้านล่างเนี่ยอาจจะแบบประมาณ 2% 3% ที่เราอัปเดตใน direction การเทรดกันเนาะแต่ถ้าเกิดเรามา entry ฝั่งขา long ตรงนี้ risk เรามี ความเสี่ยงค่อนข้างสูงเลยเราอาจจะต้องรอจังหวะการย่อลงมา confirm แถวจุดนี้นิดนึงนะแล้วก็เข้าไปแล้วก็อาจจะ stop loss ด้านล่างความเสี่ยงมันก็จะต่ำลงมานะครับอันนี้คือจิตเขาเรียกว่าจังหวะที่เรารอกันอยู่นะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่ง altcoin กันบ้างนะครับ altcoin เนี่ย มันมีบางตัวเนาะที่เราอาจจะหาจังหวะในการเข้ากันอย่างเช่นชิบะเนี่ยเราเข้าไปกันรอบ2รอบแล้วนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดมันย่อลงมาแถวโซน demand zone แถวโซนนี้กล่องตรงนี้เนาะกล่องแรกแล้วก็กล่องด้านล่างเนี่ยเป็นกล่องที่น่าสนใจเลยไม่ควรหลุดนะครับถ้า drop ลงมาเนี่ย จุด bet ก็จะเป็นจุดสีขาวตรงนี้นะครับอันนี้ในฝั่งชิบะเนาะในฝั่งดอท ดอทก็สวยเหมือนกันก็จะมีจุดขาวนี้เป็นจุด base เหมือนกัน 0.6 0.064 นะครับแล้วก็มีแนวเส้นปะตรงนี้แล้วก็มีกล่องตรงเนี้ยที่เป็นจุดน่าสนใจในการย่อรับอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เรามอนิเตอร์ในฝั่งขา long นะซึ่งถ้า Bitcoin ย่อเนี่ยตัวพวกนี้จะย่อเข้ามาในกรอบพอดีนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหาแล้วก็ remark ไว้ก่อนนะครับว่าตัวไหนเราเป็นตัวที่เราเล็งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในฝั่ง SAND เนี่ยขึ้นไม่หยุดเลยนะ <laughs> เราก็มี spot อยู่นะครับพวกพอร์ต spot เนี่ยเรายังถืออยู่ปกตินะครับยังไม่มีการลดพอร์ตอะไรนะซึ่งเดี๋ยวจะมาอัปเดตการลดพอร์ตอีกทีนึงนะครับใน YouTube Member นะเพราะว่า spot เนี่ยจะเป็นพวกเหรียญเว็บ3ที่เราอัปเดตเพื่อนๆในYouTube Member นะฮะตอนนี้ในฝั่งการ DCA เนี่ยเพื่อนดูนิดนึงนะว่าพอร์ตมันค่อนข้าง growth ขึ้นมานะครับค่อนข้างเยอะเลยประมาณ 5,000 กว่าละนะครับซึ่งผมตัวการขยับขึ้นมาแบบเป็นแท่งชันๆ พวกนี้ก็จะเป็น cash flow ที่เราทำการ rebalance พอร์ตมาแล้วก็ flow เข้ามาในพอร์ตนี้ด้วยนะครับซึ่งพอร์ตเนี้ย เราจะทำการซื้อทุกวันนะครับที่ผมอัปเดตเพื่อนๆก็สตาร์ทตั้งแต่ 3,000 เหรียญตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะซึ่งมีการเติมเข้ามาเรื่อยๆเนาะสำหรับ พอร์ตในการ DCA เดี๋ยวเพื่อนดูตัวบอทนิดนึงนะบอทการเทรดนิดนึงว่ามันมี profit เกิดขึ้นนะครับเท่าไหร่ละในการซื้อซ้ำของเรานะครับตรงนี้ ผมสร้างไว้ 3 ตัวก็คือซื้อเช้ากลางวันเย็นเลยในฝั่ง Bitcoin นะครับซึ่งบอทตรงนี้เพื่อนดูนะครับก็มี profit อยู่ที่ 200 กว่าเหรียญนะครับ200 กว่าเหรียญ200 กว่าเหรียญก็ประมาณ 17% 18% นะครับในการซื้อทุกๆวันตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะคราวนี้เราขยับมาดูกันในฝั่งของพอร์ต wave 3กันบ้าง ซึ่งตรงนี้เราทำ sub account ไว้นะเพื่อสามารถไป set up sub account ใน account ตัวเองได้นะครับเช่นกันใน OKX นะครับซึ่งพอร์ต wave 3ตัวนี้ถืออยู่ปกติเดี๋ยวจะหาจังหวะในการที่มันเริ่มอ่อนแรงในแต่ละเหรียญนะครับทยอยลด position ตอนนี้ growth ขึ้นมานะไม่ได้เติมเลยพอร์ตนี้นะครับใส่เข้ามาที่1,000เหรียญนะครับใส่เข้าไปตัวละกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวละ 20% นะครับมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันก็ในฝั่งโซ200เหรียญนะครับ SAND 200 เสียงดังนิดนึงนะ <laughs> พอดีผมนั่งอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมนะครับก็เดี๋ยวจะเตรียม check out ออกไปที่สนามบินละนะครับ SAND 200 200 200 เท่ากันหมดเลยใช่ไหมแต่โซเนี่ย growth ขึ้นมาเกือบ 100% ละนะครับซึ่งถ้าเราดูจากตัวequity เนี่ยจาก 1,000 ขึ้นมาที่ 283 มาขึ้นมาเกือบ 30% เลยในช่วงตลาดที่มัน bull run ขึ้นมาตอนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติ <coughs> อย่างเช่นโซเนี่ยเริ่มอ่อนแรงปุ๊บเราอาจจะดึงกำไรออก คือขายเป็น USDT แล้วก็ดึงกำไรออกมานะครับอย่าง SAND เนี่ยอาจจะขายเป็น USDT แล้วก็ดึงกำไรออกมาเดี๋ยวหาจังหวะในการลด position นะครับให้กับเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งจะได้เห็นเป็นไอเดียเนาะในการเทรดนะครับส่วนในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์เนี่ยเดี๋ยวผมรอจังหวะในการเปิดอยู่ก็เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถเข้ามาแจมกันในตัว OKX Signal ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น Signal ที่ผมอัปเดตทั้งขา short ขา long นะแล้วก็มีการแปะ pin ไว้ด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานรู้สึกว่าจะมีน้องเขาอัปเดตในฝั่ง OP ในการเปิด long อยู่นะครับเพื่อนก็สามารถเข้ามาแจมกันได้มากรอกUID หลังจากที่ทำการ register นะครับผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างนะถือว่าเป็นการ support เราด้วยนะครับก็มากรอก UID ในนี้เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศนะครับสามารถเข้าไปในห้อง Sig แล้วก็ในฝั่งของตัว OKX File ในการดาวน์โหลดไป ใช้ไฟล์ในการจัดการเงินตรงนี้นะครับซึ่งเป็นรากฐานแล้วกันเนาะ <laughs> สำหรับ การเทรดนะครับ ถ้าเราไม่รู้พารามิเตอร์ในการเทรดไม่ว่าจะเป็น leverage ไม่ว่าจะเป็น margin ไม่ว่าจะเป็น maximum ของพอร์ตเนี่ย มันยากมากที่เราจะสามารถ success ในเรื่องการเทรดนะครับ เราต้องรู้พวกรากฐานพวกนี้ก่อนนะว่ามันมีการเชื่อมโยงยังไงนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ overall ด้วย ถ้าเราจัดการเงิน overall ได้ดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เราได้นะครับ เราแบ่งมาทำการเทรดเท่าไหร่ เรา flow ไปในฝั่ง future เท่าไหร่ spot เท่าไหร่ แล้วมันเป็น แบบแผนที่เห็นได้ชัดจริงๆเนี่ยเราสามารถมาปรับจูนจากตัวไฟล์เนี้ยนะครับได้หมดเลย แล้วก็จะสามารถเห็นกลไกต่างๆ ที่มันผิดพลาดมัน success มันโอเค เราจะเพิ่มปริมาณในฝั่งของพอร์ตต่างๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มจากตัวพารามิเตอร์ต่างๆนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมทำไว้ให้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ แล้วก็มือเก่าด้วยนะ <laughs> ที่แบบเทรดแล้วก็ยังแบบยังจับทางไม่ถูกอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถมาดาวน์โหลดกันในตัวห้อง okx File ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีตัวไฟล์ที่อธิบายถึงเรื่องการใช้งานต่างๆ ในแต่ละกลยุทธ์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกัน